กระทงอาถรรพ์คำสาปวันเพ็ญเดือนสิบสอง คืนวันเพ็ญเดือนสิบสองเป็นคืนที่แสงจันทร์สีนวลสาดส่งลงกระทบผิวน้ำในหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน จนเกิดเป็นประกายระยิบระยับ แต่สำหรับมานพแสงจันทร์ในคืนนี้กลับดูเย็นเยียบและเยาะเย้ย งานวัดที่อยู่ห่างออกไปราวร้อยเมตร ยังคงครึกคื้น เสียงปี่กลองและเสียงหัวเราะดังมาไม่ขาดสาย แต่ที่ศาลาท่านน้ำเก่าแก่แห่งนี้ มีแต่ความเงียบที่หนักอึ้ง และกลิ่นอับชื้นของตะไคร่น้ำ มานพก้าวลงบันไดหินอ่อนที่เย็นเฉียบ เขาถือกระทงหยวกกล้วยที่ทำอย่างเรียบง่าย มีเพียงดอกดาวเรืองสีเหลืองซีดๆประดับอยู่ เขารู้สึกได้ว่า ทุกย่างก้าวที่เหยียบลงบนท่าน้ำแห่งนี้ เต็มไปด้วยเงาของความผิดบาปเมื่อสองปีก่อน ปราง ชื่อนี้ยังคงเป็นตราบาปในใจ มานพจำได้ทุกรายละเอียดของการทะเลาะกันในคืนนั้น คำพูดที่รุนแรงของเขาผลักไสให้ปรางวิ่งหนีด้วยน้ำตา และการเลื่อนไถลเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่ร่างของเธอจะถูกกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากในคืนน้ำหลากของวันลอยกระทง กลืนหายไปตลอดกาล ทุกคนบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แต่ฉันรู้ ฉันคือคนที่ฆ่าเธอ ความคิดนี้วนเวียนอยู่ในหัวของเขามาสองปีเต็มๆ และคืนนี้เขาตั้งใจจะมาสารภาพบาปต่อปรางที่นี่ โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่รอเขาอยู่ไม่ใช่การให้อภัย แต่คือการลงทัณฑ์ มานพจุดเทียนไขสีขาวและธูปสามดอกบนกระทงของเขา แสงเทียนสั่นไหวอย่างหวาดหวั่น เขาก้มลงกระซิบข้างกระทงด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ปราง พี่ยอมรับผิดทุกอย่าง พี่ขอขมาต่อเธอและพระแม่คงคา ขอให้เธอไปสู่สุคติ อย่าได้จองจำอยู่ที่นี่เลย เขาค่อยๆวางกระทงลงบนผิวน้ำ กระทงใบเล็กๆของมานพดูโดดเดี่ยวเมื่อเทียบกับกระทงหรูหราของคนอื่นที่ลอยเต็มผืนน้ำ มันค่อยๆลอยออกไปช้าๆ พุ่งตรงไปยังกลางหนองน้ำ ราวกับมีแรงดึงดูดบางอย่าง ที่มองไม่เห็นกำลังฉุดรั้งมันไป ทันใดนั้นเอง วู ลมพัดมาวูบใหญ่ ไม่ใช่ลมเย็นธรรมดา แต่มันเย็นยะเยือกจนขนลุกซู่ไปทั้งตัว และกลิ่นของน้ำเน่า และดอกบัวที่กำลังเน่าเปื่อย ก็คละคลุ้งเข้ามาในโพรงจมูก มานพมองไปรอบๆตัวเองอย่างตื่นตระหนก แต่ที่ศาลาท่าน้ำแห่งนี้ไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียว เสียงเพลงจากงานวัดที่ควรจะดังอยู่ กลับถูกแทนที่ด้วยเสียงของน้ำที่กระเพื่อมอย่างผิดปกติ ราวกับมีอะไรบางอย่างขนาดใหญ่กำลังตะกุยอยู่ใต้นั้น มันเป็นเสียงที่อื้ออึง ชวนให้รู้สึกคลื่นไส้ แรงกระเพื่อมใต้น้ำรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนผิวน้ำแตกเป็นวงกว้าง กระทงหลายสิบใบที่ลอยอยู่ใกล้ๆ ถูกคลื่นใต้น้ำซัดจนคว่ำและเทียนดับลงอย่างรวดเร็ว ความมืดที่แท้จริงเริ่มเข้าครอบงำผืนน้ำ มานพถอยหลังไปสองก้าว เขาเบิกตากว้างเมื่อเห็นสิ่งที่ผุดขึ้นเหนือผิวน้ำกลางหนองน้ำนั้น มันเริ่มต้นจากกลุ่มของดอกบัวสีแดงเข้ม ที่โผล่ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ก่อตัวเป็นรูปทรงกลมขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนจะตั้งใจทำเป็นกระทง ดอกบัวเหล่านั้นเปียกชุ่มและมีโคลนติดอยู่ ภายในกระทงบัวนั้นมีเทียนไขสีเขียวมรกตที่ส่องสว่านลุกโชนอยู่ แล้วเขาก็เห็นสิ่งที่สยดสยองที่สุด ตรงกลางกระทงบัวนั้นมีศีรษะของหญิงสาวลอยอยู่ ใบหน้าซีดเพือดจนเป็นสีขาวอมเขียว ผมดำยาวสลวยเปียกน้ำ เกาะกันเป็นเส้นๆ ดวงตาเบิกโพลงและจ้องมองมาที่มานพอย่างไม่กระพริบ และใบหน้านั้นคือใบหน้าของปรางในสภาพที่บวมเป่งและน่ากลัว มานพ เสียงที่แหบพร่าฟังดูเหมือนเสียงน้ำที่ซึมออกมาจากดิน ดังขึ้นจากผิวน้ำที่นิ่งสงบผิดปกติ พี่มาลอยกระทงแล้ว ทำไมไม่ลงมาลอยกระทงด้วยกันล่ะจ๊ะ ที่นี่มืดมาก และปรางหนาวเหลือเกิน ร่างกายส่วนที่เหลือของปรางใต้น้ำเริ่มเคลื่อนไหว กระทงหัวผีค่อยๆลอยด้วยตัวเองเข้ามาหามานพอย่างรวดเร็ว เทียนสีเขียวมรกตบนกระทงนั้นฉายแสงไปกระทบใบหน้าของมานพเผยให้เห็นความหวาดกลัวขั้นสุด อย่าหนีพี่อีกเลยนะ คืนนี้เป็นวันเพ็ญ วันที่น้ำจะรับวิญญาณของเรา เรามาอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ เรามาเป็นเพื่อนลอยกระทงของกันและกันนะมานพ มานพพยายามกรีดร้อง แต่เสียงของเขากลับกลายเป็นเพียงเสียงแหบที่ติดอยู่ในลำคอ เขาสูดหายใจเข้าเฮือกใหญ่ พยายามที่จะวิ่งหนี แต่ขาของเขากลับอ่อนแรงราวกับถูกตรึงไว้ที่พื้น เมื่อกระทงหัวผีลอยมาถึงตลิ่ง สายตาที่ว่างเปล่าของปรางก็จ้องมองมาที่เขา ร่างใต้น้ำที่มองไม่เห็น คว้าจับข้อเท้าของเขาอย่างรวดเร็วและแน่นหนา มานพเสียหลักและล้มลง ร่างของเขาถูกลากลงสู่ผิวน้ำที่เย็นเฉียบและมืดมิดในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจพบเพียงรองเท้าแตะเก่าหนึ่งคู่ และกระทงหยวกกล้วยที่คว่ำและจมน้ำไปแล้ว ลอยติดอยู่ริมตลิ่ง มานพหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบร่างของเขาอีกเลย และชาวบ้านเล่าขานกันต่อมาว่า ทุกคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำในหนองน้ำแห่งนี้จะใสและเงียบสงบผิดปกติ และถ้าใครเดินเข้าไปใกล้ท่าน้ำ จะเห็นกระทงดอกบัวสีแดงเข้ม ที่มีเทียนไขสีเขียวสลัวสองดองลอยคู่กันอยู่กลางน้ำ รอคอยที่จะได้เพื่อนมาลอยกระทงด้วย อีกครั้ง